สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับวันนี้นี่ผมได้เป็นหลวงปู่ศุข นะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับเป็นเนื้อตะกั่ว นะครับหลังยันนูน นะครับหลังยันนูนนะเป็นเนื้อเนื้อเนื้อชินตะกั่วหลังยันนูน นะครับหลวงปู่ศุขท่านออกหลายวัดนะฮะออกหลายวัด นะครับแต่ก็วัดไหนก็ใช้ได้หมดแหละ นะครับผมว่าพระดู มันดีนะดูเก่าดูสนุกดี นะครับประภามณฑลนะข้างรัศมี นะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วครับหลังยันนูนฮะ หลวงปู่ศุขนี่เป็นพระที่เก่งมาก นะครับเป็นพระที่เก่งมาก นะครับก็ ท่านก็เป็นอาจารย์องค์หนึ่งของเสด็จเตี่ยนะครับ ถือว่าถือว่าวิชาอาคมทุกอย่างนะครับไม่ธรรมดา นะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นพระที่ มีราคาในการเล่นหาค่อนข้างแพงด้วย นะครับสำหรับพระหลวงปู่ศุขปากคลองเนี่ย นะครับ แล้วท่านก็มีหลายพิมพ์นะครับมีหลายพิมพ์พวกเนื้อผงคุกลักก็ก็มีนะพวกโซนเนื้อผงก็มี นะครับเนื้อชินตะกั่วก็มี นะครับแล้วก็เป็นพวกเนื้อโลหะก็มีนะฮะ ฉะนั้นก็ มีทั้งออกที่วัดเองแล้วก็ออกที่นอกวัดนะครับ เนื้อผงอะไรประมาณนี้หลายๆเนื้อหลายๆที่นะครับเพราะว่าท่านเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงค่อนข้างจะโด่งดัง นะครับ พออ๋อเขาเรียกว่าไงนะ ถ้ามีการ ปลุกเสกพระเครื่องยังไงท่านก็จะได้รับการนิมนต์ไปอยู่แล้วเหมือนกับ เหมือนกับเกจิอื่นๆนะฮะที่ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโด่งดังอะนะครับก็จะได้รับการนิมนต์ไปฉะนั้น ฉะนั้นในยุคยุคนั้นท่านก็ถือว่าโด่งดังมากนะครับ ผมถึงบอกว่าพระที่ท่านปลุกเสกก็มีหลายวัดลองหาเลือกดูนะครับบางทีเราไม่จำเป็นต้อง เอ่อ ไปเล่นแต่แพงๆก็ได้นะครับเราเล่นวัดอื่นก็ได้อะไรประมาณนี้ นะครับ อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่กำลังดีกว่าแล้วแต่กำลังดีกว่าเนาะ นะครับแล้วแต่กำลังแล้วแต่ความศรัทธาดีกว่านะครับเอาวันนี้ผมก็ได้เป็น พิมพ์สี่เหลี่ยมนี่แหละนะครับเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมอ่าเป็นประภามณฑลนี่แหละ นะครับหลังยันนูนข้างหลังนี่เป็นยันนูนนะครับข้างหลังนี่เป็นยันนูนถ้าเป็นยันนูนอย่างนี้ก็จะตีลงทาง วัดปากคลอง นะครับเป็นเนื้อ เป็นเนื้อชินเป็นเนื้อเนื้อชินตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วนะฮะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ